สวัสดีค่ะ พบกับโตเป็นสาว Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามากินกันนะคะ ในเมนู noodle สลัดฮอทดอกนะคะ หรือภาษาบ้านเราก็คือ ต้มมาม่าใส่ฮอทดอกนั่นเองนะคะ แหมนะคะก็นิดนึงนิดนึงนะคะ โอเคก่อนที่เราจะไปรับประทานกันนะคะ nutty รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ แรกเลยก่อนที่เราจะไปกิน เราต้องมาล้างมือกันก่อนด้วยนี่เลยค่ะ เจลแอลกอฮอล์ Safety First นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ น่ารักกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ฉีดแล้วมีกลิ่นหอมมากดู ฉีดไปเลย ล้างมือ อืม กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมาก นี่นะคะ ฉีดเลยไม่ต้องล้างออกนะคะ เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ น่ารักกระทัดรัด ยุคสมัยนี้ต้องมีเจลแอลกอฮอล์ติดมือหรือว่าติดกระเป๋านะคะ ไปในทุกๆที่เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ สั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ แต่จะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย ในราคาน่ารักน่ารักนะคะ ชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้น หนึ่งร้อย บาทนะคะ แอลกอฮอล์ Safety First นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน ใครสนใจสั่งได้เลยนะ
Okay.
มันเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ โอ้ น่ากินมากอ่ะ ดูสิ มาเริ่มกินกันเลยนะคะ น่ากินมาก เป็นหนึ่งในเมนูที่ nutty ชอบมากนะคะ nutty จะชอบกินเส้นนะคะ nutty จะชอบกินมาก ชอบกินเส้นแบบ คือชอบมากอ่ะ ถ้า ถ้าถัด ถ้าเป็นเส้นๆเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเป็นพิเศษ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นราเมง เส้นอุด้งอย่างเงี้ยนะคะ nutty จะชอบมาก แล้วก็จะเป็นเส้นมาม่า ชอบมากๆ อะไรก็ได้ที่ขอให้เป็นเส้น nutty ชอบมาก มาเริ่มกินกัน รส อร่อย อร่อยอ่ะ ร้อน อืม ฮอทดอกดี สลัดดี อร่อยมาก สุดๆแล้วเนาะ อืม สุดๆแล้วเนาะ ฮ้อน สุดๆเลยเนาะ ยืนมาก ยืนสุดๆ ฮ้อน มีคนว่าว่านะคะ ถ้ากินเส้นให้อร่อยอ่ะต้องกินแบบมีเสียงเราจะลองดู เราจะลองดู กินมีเสียงก็ไม่มีเสียงก็อร่อยเหมือนกันปะวะ แซ่บอะครับ สุดๆแล้วเนาะ แซ่บ อืม เดี๋ยววันหลังไปซื้อชีสมากินด้วยดีกว่า นะ ดีมาก สุดๆเลยเนาะ อ่ะสุดๆอีกคำหนึ่ง อืม โอเค ไปแล้ว แค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ กินต่อแล้ว อร่อยมาก บาย